Good morning
อืม Good morning ครับ
อรุณสวัสดิ์คุณภูผู้นะคะคุณภูวันนี้มาด้วยคำถามว่าอยากรู้ว่าตัวเองเนี่ยควรจะเรียนต่อด้านไหนอยากรู้ว่าตัวเองทำงานอะไรทำไมเราต้องยิงคำถามนี้ทำไมตัวเราเรายังไม่รู้ล่ะคะ
ครับผม นี่แหละครับเป็นคำถามคลาสสิกนะครับหลายคนอันนี้เราจริงๆเนี่ยเวลาที่มีคนมาถามผมนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นน้องหรือรุ่นเดียวกันนะครับหรือแม้แต่รุ่นพี่หลายๆครั้งเนี่ยก็ถามคำถามนี้นะครับว่าควรเรียนต่ออะไรหรือว่าควรจบมานะครับ ควรทำงานอะไรหรือว่าแม้แต่ทำงานอยู่แล้วนะครับอยากจะไปเรียนโทเรียนเอกนะครับหรือว่าอยากจะเปลี่ยนงานก็ไม่รู้ว่าตัวเองควรจะไปทำอะไรนะครับถามว่าทำไมเราถึงได้ไม่รู้จักตัวเองมากขนาดนั้นนะครับไม่แปลกครับอันนี้เป็นเรื่องลึกซึ้งนะครับแต่ผมอยากจะให้ไปคร่าวๆว่าเพราะว่าตัวเราไม่ใช่เจ้าของตัวเรานะครับเราเป็นแค่ส่วนหนึ่งของสมองนะครับซึ่งเขาเรียกว่า consciousness หรือว่าจิตแต่ว่าสมองของเราร่างกายของเราเนี่ยโอ้ยเราไม่เคยเห็นนะครับข้างในใครเคยเห็นตับไตไส้พุงสมองหัวใจตัวเองบ้างไม่มีนะครับน้อยมากๆที่จะมีโอกาสเพราะฉะนั้นเรามีความถนัดอะไรอยากควรจะทำอะไรหรือว่ามีความฝันอะไรหลายคนก็ไม่ทราบนะครับเราจึงต้องมาดูกัน ซึ่งจริงๆแล้วคุณปูเป้ผมเนี่ยคิดว่าอันดับแรกเลยนะฮะเราทำกันข้ามขั้นนะครับคือเรามักจะถามว่า ตัวเองเนี่ยมีพรสวรรค์อะไรนะครับหรือว่าควรจะจบมาน่ะอย่างที่บอกไปแล้วคำถามเหล่านั้นแต่มันข้ามไปนิดนึงคุณปูเป้ไหนคุณปูเป้กับคุณผู้ฟังลองช่วยกันทายสิครับว่ามันมีอยู่สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมมองว่าสำคัญกว่าพรสวรรค์หรือว่าการหาว่าตัวเองถนัดหรือควรทำงานอะไรนะครับคุณปูเป้พอจะตอบได้ไหมไหนลองตอบดู
ว่าอะไรที่สำคัญที่สุดล่ะคะ
ใช่อะไรสำคัญกว่าพรสวรรค์หรือการหาว่าตัวเองถนัดอะไร
ทำอะไรแล้วตัวเองมีความสุข
อืมเกือบละเกือบละเกือบละโอเคนะครับเอาล่ะคุณผู้ฟังลองตอบดูนะครับระหว่างตอบผมจะเฉลยให้ฟังเลยแล้วกันนะฮะคือสิ่งที่สำคัญกว่าพรสวรรค์เนี่ยผมเรียกมันว่าภาพสวรรค์นะครับซึ่งหลายคนอาจจะงงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับอันนี้เป็นกุญแจสำคัญนะครับเป็นทีเด็ดเลยทีเดียวภาพสวรรค์สำคัญกว่าพรสวรรค์ภาพสวรรค์คืออะไรภาพสวรรค์คือเราอยากมีชีวิตแบบไหนครับนี่ครับเป็นคำถามแรกที่เราควรจะถามนะครับเมื่อเราไม่รู้ว่าเราอยากจะมีชีวิตแบบไหนเราจะไม่รู้เลยนะครับว่าเราควรจะทำงานหรือเรียนอะไรนะครับผมเองหรือว่าคนที่ผมศึกษามาครับคุณปูเป้หลายคนมากเลยนะครับที่มีความสุขนะครับมีความสุขด้วยแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยเนี่ยหลายคนเนี่ยเขาไม่ได้ถามมาก่อนนะครับว่าเขาควรจะทำหรือว่าควรจะเรียนหรือควรจะอะไรด้านอะไรนะครับแต่เขาคิดภาพก่อนว่าตัวเองอยากมีชีวิตแบบไหนเช่นนะครับบางคนก็ รู้ มากๆเลยว่าอยากจะเป็นคนที่ช่วยเหลือคนนะครับอยากจะช่วยเหลือคนแบบอยากจะช่วยเหลือคนป่วยสมมติเขาก็เลยไปเป็นแพทย์แล้วเขาก็เป็นแพทย์ที่มีความสุขเพราะภาพของเขาอะครับคือภาพของการที่ตัวเองเนี่ยในอนาคตเนี่ยได้ช่วยเหลือคนนะครับหรือผมอย่างผมเป็นต้นนะครับผมเห็นภาพในอนาคตเนี่ยช่วยเหลือคนเหมือนกันแต่เป็นการช่วยเหลือคนไม่ใช่ทางกายแต่เป็นทางจิตนะครับพูดง่ายๆว่าคนที่หาทางออกชีวิตไม่เจอนะครับตันนะครับไม่รู้จะทำยังไงนั่งร้องไห้ทั้งวันหรือว่าเนี่ยชีวิตแบบโอ้โห ล้มเหลวเนี่ยผมเนี่ยอยากจะช่วยให้คนเหล่านั้นเนี่ยหาทางออกจากชีวิตเจอนะครับผมรู้สิ่งนี้เดี๋ยวผมเล่าเรื่องตัวเองให้ฟังเพิ่มเติมในช่วงต่อไปแต่ว่าตอนนี้เล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนว่าผมเห็นภาพตัวเองทำสิ่งนั้นมาตั้งแต่เด็กแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อทุกวันนี้นะครับผมได้ใช้ชีวิตโดยการพยายาม ช่วยคนหาทางออกจากชีวิตได้เนี่ยมันเลยมีความสุขมากนะครับแล้วก็เลยมีความสำเร็จเป็นของแถมนะครับหลายคนสมมติ อยากจะสนุกสนานนะครับพูดง่ายๆว่าชีวิตนี้ไม่ได้มีภาพของตัวเองที่แบบว่าโอ้ยเฮฮาปาร์ตี้นะครับแบบชีวิตแบบเฮฮาปาร์ตี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่านั่นก็แปลว่าเราจะต้องไปหางานที่ถูกต้องแบบเฮฮาปาร์ตี้นะครับอาจจะเนี่ยเป็นดีเจไม่ใช่ดีเจเม็ดนะครับแต่ว่าดีเจในไนท์คลับก็ได้นะครับหรือว่าจะไปเป็นคนที่ host ปาร์ตี้ก็ได้นะครับหรือว่าไปเป็นเจ้าของร้านอาหารเนี่ยมันก็จะมีการได้เจอคนนะครับแล้วก็ได้ทำธุรกิจอยากทำอะไรครับภาพต้องชัดอยากรวยอยากเที่ยวอิสรภาพการเงินจิตอาสานะครับหรือว่าถ้าเกิดเราอยากจะภาพของเราอะนะครับไม่ได้อยากยิ่งใหญ่อะไรเลยแต่ว่าอยากมีชีวิตสงบสุขคุณก็เป็นแบบคุณโจรจันไดนะครับคุณโจรจันไดทำอะไรเป็นชาวนาครับเป็นชาวนาแล้วก็ปลูกผักปลูกหญ้านะครับอยู่เลี้ยงนะครับวัวเลี้ยงกระบือเลี้ยงอะไรพวกนี้นะครับซึ่งมันไม่ใช่สิ่งผิดแต่เขามีความสุขมากคุณโจรจันไดเพราะอะไรครับเพราะเขาเนี่ยมีภาพสวรรค์ที่ชัดหรือภาพของตัวเองที่อยากจะไปตรงนั้นนะครับสุดท้ายหลายคนเนี่ยก็อยากจะสมมติอยากจะมีชื่อเสียงนะครับถ้าเราภาพเราชัดว่าเราชอบอยู่บนเวทีชอบมีชื่อเสียงชอบแบบอะไรอย่างนี้เราก็ต้องไปในจุดที่ถูกต้องอย่างเช่นไปแคสนะครับเป็นดารานะครับไปฝึกเป็นนักแสดงเป็นนักร้องหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ให้ตัวเองเนี่ยมีชื่อเสียงขึ้นมานั้นนี่แหละครับภาพสวรรค์ของตัวเองต้องชัดก่อนผมจะพูดต่อผมจะถามคุณอุเป้กลับว่าแล้วคุณอุเป้ครับทราบตอนไหนว่าตัวเองเนี่ยอยากจะทำงานที่ตัวเองทำอยู่นี้อยากจะเป็นพิธีกรอยากจะเป็นดีเจอยากจะอยู่เนี่ยครับหน้ากล้องหรืออะไรแบบนี้แล้วได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบหรือยังครับตอนนี้สองคำถาม
รู้ตั้งแต่เรียนมัธยมปลายว่าไม่อยากทำงานแบบตอกบัตรเข้า9 โมงออก5 โมงอยู่ในคอก cubicle คือรู้ตัวตั้งแต่ตอนนั้นเพราะรู้สึกว่าชีวิตนี้มันนั่งแบบเนี้ยมานานมากคือนั่งเรียนที่เดิมๆแล้วเข้าออฟฟิศคือมันเป็น routine ที่ปูเป้ไม่อยากทำก็เลยแบบแล้วงานไหนที่มันไม่ต้องแบบ นั่งทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบมันก็คงจะเป็นได้หลายงานอาจจะเป็นเข้าไปทำบริษัทโฆษณาพบปะลูกค้าออกไอเดียหรือว่าจะเป็นในวงการบันเทิงก็ดีหรือว่าในแนวออก พวกบันเทิงสร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยค่อยๆไต่ความ ความเรียกอะไรความชอบความต้องการไปทางด้านการเรียนก็เน้นไปเรียนโฆษณาบ้างอะไรบ้างแล้วก็ไปลองออดิชั่นเวิร์กช็อปนู่นนี่นั่นก็มาถึงจุดนี้ก็ไม่ได้ทำงานแบบนั่งใน cubicle ก็ถือว่าประสบความสำเร็จกับเป้าหมายพอสมควรนะคะ
นี่เห็นไหมครับผมอยากให้คุณผู้ฟังดูตรงนี้นะฮะเพราะว่าณตอนนี้คุณเป้เนี่ย มีความสุขนะครับในการทำงานทุกคนคงสัมผัสได้จากเสียงแล้วก็หน้าตาเวลานะครับเห็นในหน้าจอทีวีว่ามีความสุขจริงอันนี้ผม confirm นะครับแล้วสิ่งอีกอันนึงก็คือว่ามีความสำเร็จนะครับเพราะคุณเป้ก็นะครับสามารถที่จะไปเที่ยวนะครับได้โอ้บางทีเป็นเดือนเดือนครึ่ง2เดือนนะครับหรือว่านะครับไปทำอะไรที่ตัวเองต้องการไม่ได้ต้องอยู่ในออฟฟิศนะครับเหมือนกับที่ตัวเอง เคยคิดว่าไม่อยากจะทำนั่นเองนะครับทีนี้อิสรภาพที่ได้มาได้เนี่ยผมอิสรภาพที่คุณเป้ได้มานะครับได้มาได้ยังไงนี่ครับเพราะภาพสวรรค์มันชัดไงคุณเป้บอกตอนม.ปลายถูกไหมครับเราเนี่ยมีภาพอยู่แล้วว่าเราไม่อยากได้อะไรนะครับนะเพราะฉะนั้นจำไว้ว่าภาพสวรรค์เนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเราอยากได้อะไรแต่อาจจะเป็นว่าเราไม่อยากได้อะไรก็ได้ถามว่าผมเนี่ยภาพสวรรค์เป็นยังไงนอกจากช่วยเหลือคนนี่ครับเหมือนกันครับภาพสวรรค์คือผมไม่อยากทำงาน 9 to 5 หรือว่า9 ถึง 5 โมงนะครับแล้วก็ทำงานออฟฟิศซึ่งไม่ได้แปลว่าทำงานออฟฟิศไม่ดีนะครับทำได้แต่นั่นมันตรงกับภาพสวรรค์แล้วหรือเปล่าถ้าภาพสวรรค์เราคือการมีฐานะการเงินมั่นคงรับราชการนะครับมีเงินเดือนจบมาเกษียณนะครับหรือว่ามีเนี่ยนะมีสวัสดิการของพนักงานประจำเนี่ยก็ดีครับนั่นคือเราทำในสิ่งที่ภาพสวรรค์เราเป็นแต่ถ้ามันไม่ใช่อันนั้นจะทำให้เกิดความทุกข์จำไว้นะครับว่าความทุกข์หรือความสุขเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการที่เราเนี่ยจะต้องยิ่งใหญ่หรือไม่ยิ่งใหญ่หรือรวยหรือไม่รวยนะครับความรวยไม่รวยอะไรเนี่ยมันให้ความสะดวกครับแต่ความสุขอ่ะมันเกิดจากการได้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการและรักซึ่งการที่ได้ทำแบบนั้นนะครับหรือได้ใช้ชีวิตแบบนั้นบอกแล้วว่าภาพต้องชัดนะครับภาพผมคืออิสระผมอยากมีอิสระนะครับผมจึงพอภาพชัดปุ๊บผมรู้เลยอาชีพที่มีอิสระสูงมากๆอันหนึ่งก็คือนักเขียนนะครับผมก็เลยทำทุกอย่างเลยคุณเป้เหมือนคุณเป้ไปแคสไปทำอะไรที่คุณเป้บอกนะครับเพื่อให้ได้ใช้ชีวิตที่ตัวเองต้องการผมก็เช่นกันผมเริ่มเขียนตั้งแต่อายุ20นะครับแล้วก็ผิดๆถูกๆนะฮะเอาพูดง่ายๆนะครับเขียนผิดๆถูกๆลองผิดลองถูกทั้งเรียนรู้ศึกษาโดนแก้โดนว่าโดนอะไรแต่ว่าหลังจากนั้นเราก็พัฒนานะครับจนได้มาใช้ชีวิตที่ตัวเองต้องการฉะนั้นในช่วงแรกผมจึงอยากสรุปให้ว่ายิ่งคุณมีภาพสวรรค์ชัดเท่าไหร่และเร็วเท่าไหร่คุณก็สามารถที่จะหาหรือว่าได้ใช้ชีวิตที่ตัวเองต้องการเนี่ยเจอเร็วเท่านั้นนอกจากนั้นคุณจะรู้เร็วครับว่าตัวเองเนี่ยควรจะทำงานเริ่มทำงานนะครับหรือควรจะเริ่มเรียนต่ออะไรเพราะว่าคุณมีเป้าหมายที่ชัดอย่าลืมครับว่าถ้าเกิดคุณรู้ว่า ภาพจิ๊กซอว์ที่คุณจะต่อเนี่ยเป็นภาพอะไรเนี่ยคุณจะรู้ว่าจะเอาจิ๊กซอว์ชิ้นไหนมาต่อเพื่อประกอบเป็นภาพนั้นแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีภาพจิ๊กซอว์ใดๆในหัวเลยคุณจะรู้ไม่รู้ครับว่าควรจะหยิบนะครับชิ้นส่วนไหนมาต่อมันจะมั่วไปหมดมันจะเละไปหมดเพราะฉะนั้นขอให้ภาพชัดถามว่าภาพชัดทำไงง่ายมากครับคือช่วงที่2ต้องติดตาม <laughs> นี่ทิ้งเอาไว้
เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อนะคะในเรื่องของการค้นหาตัวเองว่าต้องการที่จะเรียนต่อทางด้านไหนหรือว่าทำงานอะไรแต่ทีนี้คุณครูสิ่งที่เราต้องการบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ตรงใจกับสปอนเซอร์ผู้นั้นก็คืออาจจะเป็นผู้ปกครองหรือใครก็ตามที่จะมาสนับสนุนค่าเทอมของเราอันนี้เป็นปัญหาสำหรับเด็กๆในทวีปเอเชียพอสมควรนะคะ
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นผมจึงอยากจะพอดีเลยครับช่วงที่2นี่แหละผมจะพูดถึงเรื่องที่ผมเคยพูดในหนังสือสมองเศรษฐีนะครับแล้วก็จะเอามาเน้นนะครับต่อก็คือเรื่องของการ สมการแห่งสุขและทรัพย์นะครับก็คือหมายความว่าการที่เราทำสิ่งที่นี้ตอบโจทย์เรานะครับตอบโจทย์เราเราจะมีความสุขแต่ถ้าเราทำสิ่งที่ตอบโจทย์โลกเราจะมีทรัพย์มีสุขมีทรัพย์ต่างกันนะครับอ้าวตัวอย่างนะครับอย่างเช่นผมให้ยกตัวอย่างอันนี้นะครับผมเคยคุยกับคุณเป้ไปแล้วเยอะนานนะครับนานแล้วเรื่องของคุณ PewDiePie นะครับเป็นช่องช่องหนึ่งใน YouTube นะฮะซึ่งเจ้าของช่องเนี่ยเขาชื่อคุณฟิลิกซ์ ชูเบิร์กนะครับนามสกุลอ่านยากมากแต่ว่าคนนี้เนี่ยเขาชอบเล่นเกมนะครับเขามีความสุขมากเวลาได้เล่นเกมนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เด็กๆนะครับหรือว่าน้องๆหรือแม้แต่เพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็อาจจะชอบเล่นเกมเหมือนกันนะครับนั่นคือตอบโจทย์เราครับแต่ถามว่าตอบโจทย์โลกคืออะไรตอบโจทย์โลกเนี่ยก็คือทำให้คนอื่นมีความสุขนะครับการที่คนอื่นจะมีความสุขได้เขาก็เลยวิจารณ์เกมนะครับเขาก็วิจารณ์แล้วก็ทำหน้าตาแปลกๆแล้วก็แบบตะโกนอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าทำให้ตัวเองตลกอ่ะพูดง่ายคนดูก็ตลกนะครับขำมีความสุขอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็สิ่งนี้ก็ถือว่าเป็นการตอบโจทย์โลกถามว่าการตอบโจทย์โลกแบบนั้นทำให้เขาได้อะไรบ้างก็นะครับรายได้ของเขาต่อปีคือ 7.4 ล้านดอลลาร์นะครับหรือว่าประมาณ240ล้านบาทนะครับนี่คือคน
Oh my god
<laughs> นี่คือคนที่นั่งเล่นเกมนะครับทั้งวันนะฮะแล้วก็อัดตัวเองเล่นเกมคุณฟิลิกซ์ คโชเบิร์กเนี่ยนะครับเป็นคนที่ได้ชื่อว่าเป็น The King of YouTube หรือว่าเป็นราชาแห่ง YouTube เพราะเป็นคนที่มี subscriber หรือผู้กด subscribe ติดตามนะครับใน YouTube มากที่สุดในโลกนะครับซึ่งผมจำจำนวนไม่ได้เดี๋ยวจะเอาจำนวนมาให้รู้สึกจะ30 40 40 ล้านอะไรประมาณนี้นะครับแต่เนี่ยครับประเด็นของผมก็คือจะบอกว่า ถ้าเกิดเขานั่งเล่นเกมเฉยๆนะครับเขาจะแค่มีความสุขแต่จะไม่มีทรัพย์แต่พอเขาหาโจทย์เจอว่าอ๋อโอเค คนชอบดูอะไรตลกตลกคนชอบมีความสุขนะครับอย่างเช่นคนใครๆก็ชอบดูพี่โน้ตอุดมสมมตินะครับ แล้วเขาก็เลยทำแบบนั้นบ้างนะครับพอคนมีความสุขเขาทำให้คนอื่นมีความสุขได้พอเขาตอบโจทย์โลกได้เขาก็เลยได้ทรัพย์ทีนี้ถามว่าแล้วคุณล่ะสมมติคุณชอบ สมมติชอบนอนนะครับถ้าคุณชอบนอนเนี่ยก็ไม่มีใครไปจ่ายเงินให้คุณคุณอาจจะมีความสุขที่ได้นอนนะครับแต่ถ้าเกิดคุณอยากให้มีคนจ่ายเงินให้คุณคุณต้องตอบโจทย์โลกครับตอบโจทย์โลกก็คือว่าไหนดูซิมีอะไรบ้างที่เราจะตอบโจทย์โลกได้คุณชอบนอนคนนอนไม่หลับคุณก็สมมติเขียนบล็อกนะครับหรือว่าเขียนหนังสือหรือว่าเนี่ยอัดวิดีโอนะครับแนะนำวิธีการนอนยังไงให้มันหลับนะครับเพราะเห็นคุณชอบนอนมากคุณก็แนะนำเรื่องการนอนไปทั้งคุณก็อาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนหลับทุกคนที่นอนไม่หลับนี่จะต้องมาดูวิดีโอคุณนะครับเพื่อจะขอคำแนะนำคุณก็ได้ค่าโฆษณาได้ผู้ติดตามคุณอาจจะมีคอร์สเรื่องการนอนหลับมีหนังสือมีบล็อกแล้วก็จะมีสปอนเซอร์เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นจำไว้นะครับว่าการที่เราควรจะรู้นะครับว่าตัวเองควรจะทำงานหรือเรียนต่อด้านอะไรเนี่ยอย่าแค่หาสิ่งที่ตัวเองมีความสุขเพราะนั่นจะได้แค่ความสุขแต่ต้องถ้าอยากได้ทรัพย์ต้องถามว่าแล้วจะทำให้ผู้อื่นมีความสุขได้อย่างไรเมื่อไหร่ที่สองสิ่งนี้นะครับมาประกอบกันหรือว่ามาตัดไขว้กันเนี่ยกราฟตรงกลางเนี่ยนะครับมันจะออกมาเป็นสิ่งที่เรียกว่าความสำเร็จนั่นเองนะครับทีนี้ถามว่าน้องๆอย่างที่คุณปูเป้ถามนะครับ น้องๆพออยากเรียนอะไรที่พ่อแม่ไม่ได้สนับสนุนหรือว่าไม่ได้ให้เงินเรียนนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่พ่อแม่มองว่าไร้สาระนะครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ยสมมติ เรียนอะไรก็แล้วเรียนนะฮะศิลปะ
วิดีโอเกมวาดรูปการ์ตูนมังงะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ถูกต้องนะครับแล้วจะทำยังไงนะครับอันที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือว่าเราต้องพิสูจน์ให้พ่อแม่หรือว่าสปอนเซอร์ของเรานะครับอย่างที่คุณปูเป้เรียกเนี่ยเห็นก่อนว่าเราเอาจริงนะครับเราเอาจริงอย่างเช่นนะครับไม่ใช่แค่บอกว่าเนี่ยนะพ่อแม่เดี๋ยวจะเล่นเกมนะเดี๋ยววาดการ์ตูนให้สำเร็จแน่นอนแต่ต้องวาดจริงแล้วต้องทำจริงต้องอัดวิดีโอจริงไม่เพียงเท่านั้นนะครับเราจะต้องเอาสิ่งนี้ครับไปเผยแพร่ด้วยนะครับคือพูดง่ายๆว่าสมมุติว่านะครับเราชอบวาดการ์ตูนมังงะอย่างนี้แล้วกันไม่ใช่แค่ว่าวาดมันไปทั้งวันทั้งคืนนะครับแล้วมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ใครคนที่จะมาเห็นก็ยากแต่สร้างเพจขึ้นมาเพจนะครับเพจชื่อนักเขียนการ์ตูนไทยสมมติแล้วก็เราก็วาดนะครับเขียนลงเพจเนี่ยตลอดนะครับแล้วนอกจากนั้นเราก็ติดต่อนะครับนักเขียนการ์ตูนดังๆหรือว่าบริษัท พิมพ์การ์ตูนหรือว่านะครับนักวาดรูปนะครับแล้วเราก็เอาผลงานไปโชว์ไปประกวดนะครับพอพ่อแม่นะครับหรือว่าสปอนเซอร์นะครับของเราเนี่ยเห็นว่าเราพยายามที่จะสร้างตัวเองขนาดนั้นเขาก็มีแต่จะช่วยสนับสนุนนะครับถ้าเขาไม่ใช่พ่อแม่แบบที่แบบใจร้ายใจไม้ไส้ระกำนะครับไม่มีใครหรอกครับที่เห็นลูกหรือเห็นเพื่อนเห็นพี่น้องของตัวเองเนี่ยพยายามสร้างตัวเองอยู่แล้วบอกว่าแกมันทุเรศแกมันอะไรนะครับเขาจะบอกอย่างนั้นก็ต่อเมื่อเห็นเราเนี่ยเอาแต่ทำในสิ่งที่เราชอบโดยไม่พยายามหาทรัพย์หรือทำให้คนอื่นมีความสุขด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราพยายามทำแล้วอันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับทีนี้สุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะไปรับสายจากผู้ฟังกันผมจะบอกว่า เราจะนะครับมันจะมีหลายเคล็ดลับนะครับในการหาภาพสวรรค์หรือว่าหาสิ่งที่ตัวเองรักหรือถนัดนะครับได้อย่างเร็วขึ้นนะครับอันที่หนึ่งเลยคือเราต้องถามตัวเองอย่างฉลาดอยู่เสมอนะครับอย่างเช่นตัวผมเองเนี่ยนะครับก็ถามตัวเองตลอดนะครับว่าเอ้ยเราเนี่ยต้องการอะไรเราอยากได้แบบไหนคุณเป้ก็ถามตัวเองตลอดว่าแล้วชีวิตตัวเองเนี่ยต้องการแบบไหนอยากได้แบบไหนเพราะฉะนั้นหลายคนนะครับที่หาภาพสวรรค์หรือว่าไม่ได้ใช้หาภาพสวรรค์ไม่เจอหรือใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองต้องการไม่ได้เนี่ยก็คือว่าไม่หมั่นถามคำถามตัวเองนะครับแต่ถามไม่พอครับถามแล้วอันที่สองคือต้องลองด้วยนะครับลองและเรียนรู้อย่างลึกซึ้งนะครับผมเนี่ยเคยลองเขียนนิยายนะครับ ไม่ค่อยเขียนเรื่องสั้นนะครับไม่ค่อยได้เรื่องนะครับล้มเหลวเฟลนะครับก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเขียนหนังสือ How to ก็เลยสำเร็จมากขึ้นนะครับผมเชื่อว่าคุณเป้เองแล้วก็คนที่ประสบความสำเร็จหลายคนมากๆนะครับก็ลองมาหลายอย่างแต่พอไม่เจอในสิ่งที่ตัวเองต้องการเนี่ยก็ต้องนะครับรู้จักที่จะเปลี่ยนแล้วไปหาสิ่งใหม่นะครับพูดง่ายๆว่าสมมุติว่ามันมีนี่ผมให้นึกภาพตามผมดูนะครับง่ายๆว่าถ้าเกิดมันมี กล่องนมอยู่กล่องหนึ่งนะครับตั้งอยู่ไกลๆนะครับวิธีการที่ผมยกตัวอย่างนี้บ่อยนะฮะก็คือเราจะยิงกล่องนมเนี่ยโดนเนี่ยมันจะมี2วิธีนะครับก็คือว่า1เราต้องใช้ sniper หรือว่า ปืนที่แม่นส่องกล้องแล้วยิงกล่องนมนั้นนั่นคือกระสุนเรามีนัดเดียวนะครับหรืออีกทางหนึ่งก็คือว่าเราจะต้องสาดปืนกลนะครับยิ่งเราสาดปืนกลไปด้วยกระสุนเยอะเท่าไหร่โอกาสที่กระสุนนั้นจะไปโดนกล่องนมล้มมันก็มีสูงนะครับผมกำลังจะบอกว่าบางคนที่เขาเกิดมาครับแล้วรู้เลยว่าตัวเองมีพรสวรรค์อะไรอันนั้นเขาโชคดีครับเขาเป็น sniper นะครับเล็งสองกล้องแล้วยิงปุ้มนะครับแล้วโดนกล่องนมเลยอย่างเช่นไอน์สไตน์ไทเกอร์วูดนะครับหรือว่านะครับนักกีฬา นักดนตรีเก่งๆโมซาร์ทอะไรก็ตามนะครับแต่เราเนี่ยไม่ได้เกิดมาโชคดีหลายคนนะครับที่รู้ว่าตัวเองเก่งอะไรมีพรสวรรค์งั้นวิธีการคือเราต้องสาดปืนกลครับเราต้องยิงต้องลองต้องทำเยอะๆลองล้มเหลวลองล้มเหลวนะครับผมเรียนฟิสิกส์เรียนจิตรกรร้องเพลงเล่นดนตรีนะครับล้มเหลวนะครับพูดง่ายๆว่าทำแล้วรู้สึกว่าไม่สำเร็จอยากเคยเป็นยามเป็นนักดาราศาสตร์นักสถาปนิกนะครับปรากฏว่าก็ไม่ได้เรื่องสักอย่างจนสุดท้ายเนี่ยมายิงโดนปุ่มนักเขียนโดนกล่องนมที่ชื่อว่านักเขียนและนักจิตวิทยาก็จึงได้สามารถที่จะมีชีวิตที่ชอบมากๆแล้วก็มีความสุขนะครับจนถึงทุกวันนี้
ค่ะสำหรับคุณผู้ฟังนะคะที่อยากจะโทรมาปรึกษาในเรื่องของเรายังไม่รู้เลยตัวเองต้องการทำอะไรว่าจะควรจะเรียนต่อด้านไหนดีหรือว่าตอนนี้เคว้งๆอยู่หางานไม่รู้จะไปทิศทางไหนนะคะโทรมา 02-245-1843 ค่ะ We love to share. ต้อนรับคุณผู้ฟังสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะชื่อคุณอะไรคะ
เจนค่ะ
คุณเจนเชิญเลย
ค่ะสวัสดี
เจน
ค่ะค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะก็คือคำถามจะถามคุณครูอะค่ะ
ว่า
ค่ะว่าคือตอนนี้คือเรียนจบมาแล้วแหละตอนนี้ทำงานมาสองที่แล้วทีนี้ออกมาแล้วก็ยังอยากจะทราบว่าเราเนี่ยเหมาะกับอะไรอะค่ะ
แล้วจบทางด้านไหนมาคะ
คือเรียนเป็นการจัดการมาแต่จริงๆคือไม่ได้ชอบอะค่ะแต่ว่าคือเรียนเพราะว่าจะให้หางานง่ายๆอะไรเงี้ยแต่พอเรามาทำงานแล้วก็แบบรู้สึกก็เหมือนมันไม่ใช่อะไรเงี้ยค่ะ
นะคะคุณผู้เชิญเลยค่ะ
คุณเจนครับก่อนอื่นเลยผมถามอย่างแรกคือ ภาพสวรรค์ของคุณเจนมีหรือยังนั่นนะครับพูดไปถึงช่วงแรกคุณเจนบอกเราหน่อยนะครับว่าคุณเจนอยากมีชีวิตแบบไหนครับ เห็นภาพอย่าง
มีชีวิตที่มีเวลาให้ครอบครัวด้วยแล้วก็สามารถทำงานได้ด้วยแล้วก็ฐานะทางการเงินก็ไม่ต้องถึงขนาดมากเกินไปเพราะว่าเคยไปทำงานแบบบริษัทอะค่ะเป็นพนักงานบริษัทเป็น แล้วทีนี้ก็รู้สึกว่าแบบไม่มีเวลาให้ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคเท่าที่ฟังดูนะครับอันนี้ถือว่าเป็นโจทย์ที่ไม่ยากเลยนะครับถ้าเราอยากจะอยู่กับครอบครัวแล้วก็ไม่ได้ต้องการความโอ้โหร่ำรวยยิ่งใหญ่สำเร็จมากมายฉะนั้นหลายๆงานก็สามารถจะตอบโจทย์นั้นเราได้นะครับแต่ถามว่าณตอนนี้นะครับอันนี้ต้องเป็นอีกคำถามหนึ่งนะครับที่งานที่ผ่านมาครับมันไม่ตอบโจทย์เราอย่างไรครับตรงไหนที่มันทำให้เรารู้สึกทุกข์ครับ
คือทำที่แรกอะค่ะก็ทำเกี่ยวกับเป็นเหมือนเป็น subcontract ของรัฐวิสาหกิจที่หนึ่งอะค่ะแต่ว่ามันรู้สึกงานมันจำเจ
อืม
เราก็เลยแบบรู้สึกเบื่อเบื่อก็เลยออกมาทีนี้พอมาทำอีกที่หนึ่งก็เป็นบริษัทก็รู้สึกกับท้าทายช่วงแรกๆแต่พอเข้าไปอยู่สักพักก็เริ่มนิ่งพองานเริ่มซ้ำๆแล้วก็เวลาน้อยลงเนี่ยค่ะก็เลยรู้สึกเริ่มเบื่ออีกก็เลยออกมาอีกอะค่ะ
โอเคนี่นะครับผมอยากให้คุณเจนเองแล้วก็คุณผู้ฟังทุกคนเนี่ยสังเกตดีๆนะครับว่าอันนี้ครับเป็นสิ่งที่ผมบอกเมื่อกี้คือต้องตั้งคำถามให้ถูกแล้ว สังเกตชีวิตตัวเองให้ดีคนที่สังเกตชีวิตตัวเองดีเนี่ยมักจะสำเร็จและมีความสุขได้มากขึ้นนะครับเพราะว่าเราจะเริ่มรู้ครับว่าเรามีลักษณะแบบไหนหนึ่งนะครับที่ผมลองดูให้คุณเจนเมื่อกี้ก็คือว่าเราเป็นคนเบื่อง่ายนะครับเราเป็นคนต้องการความท้าทายและความแปลกใหม่อยู่เสมอพออะไรซ้ำปุ๊บเราต้องเปลี่ยนอันนี้จะคล้ายกับคุณบูเป้แล้วก็ผมนะครับซึ่งก็แสดงว่าเราเผ่าเดียวกัน <laughs> คือเผ่าเบื่อง่ายนะครับเผ่าแบบต้องนะเพราะฉะนั้นเผ่าเบื่อง่ายเนี่ยไม่เป็นไรนะครับมันมีข้อดีของมันครับเผ่าเบื่อง่ายก็จะต้องการถ้าเป็นทางวิทยาศาสตร์นะครับสารโดพามีนที่มากกว่าคนอื่นสารโดพามีนเนี่ยจะเกิดจากการที่เราได้เจอสิ่งใหม่ๆนะครับแล้วก็ได้คิดแล้วก็อะไรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมอยากจะแนะนำคุณเจนนะครับผมก็ไม่ได้รู้จักนะครับเพิ่งจะคุยกับคุณเจนนะตอนนี้เพราะฉะนั้นผมอยากจะถามแล้วก็แนะนำไปด้วยพลางนะครับว่าถ้าเป็นเรื่องของธุรกิจหรือการทำธุรกิจของตัวเองเนี่ยคุณเจนคิดว่าเพราะเมื่อกี้เห็นบอกเรียน
ค่ะ
management มาด้วยนะครับใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการทำธุรกิจของตัวเองเนี่ยคุณเจนมองว่าตอบโจทย์ไหม
ก็ตอนนี้กำลังจะเริ่มทำอยู่อะค่ะแต่ว่าก็ยังกลัวกลัวว่ากลัวจะทำแล้วเหมือนทำแล้วเหมือนไปได้ไม่ดีอะไรเงี้ยยังมีความกลัวอยู่อะค่ะ
ดีเลยนะครับเพราะผมจะบอกว่าความกลัวนี่แหละเป็นตัวที่น่ากลัวที่สุดน่านนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยหรือว่าแม้แต่นะคุณเป้หรือใครก็ตามที่ผมเมนชั่นหรือว่าพูดถึงเมื่อช่วงที่แล้วเนี่ยครับมีความกลัวหมดแหละครับแต่ว่าเราเนี่ยจะต้องเสี่ยงอย่างฉลาดถ้าอยากจะมีชีวิตที่นะครับไม่พลาดความสุขหรือไม่พลาดความสำเร็จเพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณเจนผมจะบอกว่าความกลัวนี่แหละครับที่ทำให้คนเนี่ยเป็นทุกข์มากที่สุดเพราะมันจะทำให้เราเนี่ยทนนะครับอยู่กับสิ่งที่เราไม่ได้รักหรือชอบอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นผมจะบอกคุณเจนว่าผมว่าคุณเจนไม่ได้ติดอยู่ตรงที่ว่าอยากรู้ว่าตัวเอง รักหรือถนัดอะไรแล้วล่ะมันน่าจะเป็นว่าความกลัวนี่แหละครับที่คอยหยุดยั้งเราไว้ไม่ให้เราลองในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าถูกต้องเพราะฉะนั้นผมจะแนะนำคุณเจนอย่างนี้ครับว่าการลองทำธุรกิจของตัวเองเนี่ยอย่าไปกลัวครับแต่ขอให้เราเนี่ยอย่าลองโดยไปเป็นกู้หนี้ยืมสินนะครับหรือว่าลองโดยทำให้ชีวิตตัวเองเนี่ยมีโอกาสจะล้มละลายนะครับให้ลองเล็กๆก่อนนะครับผมจะถามอีกคำถามหนึ่งว่าไอ้ธุรกิจที่ว่าจะลองเนี่ยหรือคิดอยู่เนี่ย อันเนี้ยคือธุรกิจอะไรครับ
เป็นร้านขายพวกนมสดอะไรเงี้ยค่ะร้านเล็กๆอยู่อะค่ะ
เอาโหพอดีช่วงเมื่อกี้ผมพูดถึงกล่องนมพอดีเลยนะ <laughs> โอเคสำหรับร้านขายก่อนได้เลยครับอันนี้ไม่ได้มีอะไรผิดพลาดนะครับแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัวนะครับตราบใดที่เราต้องไม่ไปกู้นะครับอะไรใครผมอยากจะบอกคุณเจนว่าโชคดีด้วยซ้ำครับเพราะว่ายุคสมัยนี้เนี่ย
ค่ะ
เรามีอินเทอร์เน็ตแล้วเรามีโซเชียลมีเดียมี Facebook มี Instagram เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อจะเอามาลงทุนสร้างหน้าร้านนะครับผมแนะนำคุณเจนว่าถ้าเกิดอยากจะเริ่มให้เริ่มจากการ ขายนะครับผ่าน Facebook นะครับหรือว่าผ่านสื่อออนไลน์แบบนี้ก่อนจะดีที่สุดนะครับอย่างเช่นว่าเราอาจจะนะครับถามนะครับลงแฟนเพจนะครับว่ามีใครอยากจะมีนะครับซื้อนมยี่ห้อนี้แบบนี้บ้างนะครับแล้วเราก็หาโอกาสทางธุรกิจอย่างเช่นว่า เราเนี่ยจะมีการขายนมนะครับที่แตกต่างจากคนอื่นได้ยังไงจะมียี่ห้อจะมีการส่งจะมีกิมมิคหรือว่ามีความจุดเด่นนะครับที่ทำให้เราเนี่ยขายดีกว่าคนอื่นมากขึ้นได้อย่างไรแล้วเราค่อยเริ่มไปจุดนั้นนะครับผมจะไม่มาพูดย้ำมากตรงจุดนี้เพราะว่ามันจะเป็นการลงลึกเรื่องการทำธุรกิจนะครับถ้าคุณเจนอยากรู้ก็นะครับลองไปนะครับเข้าคอร์สอ่านหนังสือผมหรือว่าทำอะไรได้แต่ประเด็นคือผมอยากจะบอกว่าอย่ากลัวที่จะลองแล้วคุณเจนสามารถที่จะลองระหว่างที่ทำงานประจำไปได้ด้วยเพื่อให้เราเนี่ยยังมีงานที่มั่นคงนะครับมีงานที่มั่นคงไปในขณะนี้แล้วเอาพาร์ทไทม์หรือเวลาที่เหลือเนี่ยลองทำธุรกิจไปถ้าเกิดธุรกิจมันเกิดโตดีขึ้นมาระหว่างที่เรามีงานประจำเราจะได้ค่อยๆออกจากงานประจำนะครับแล้วปลีกตัวมาทำธุรกิจ
ค่ะ
ที่มันโตขึ้นได้เรื่อยๆนะครับแล้วผมอยากจะฝากคุณเจนแล้วก็คุณผู้ฟังทุกคนไปด้วยครับว่าอย่าท้อนะครับเรื่องอายุนะครับผมไม่ถามนะครับว่าคุณเจนอายุเท่าไหร่หรือว่าอยู่ตรงไหนแล้วแต่ว่าผมอยากจะบอกว่าหลายคนมากนะครับที่อายุนะครับมากแล้วแล้วก็ลองมาหลายอย่างมากๆแล้วก็เพิ่งจะมาเจอสิ่งที่ตัวเองต้องการเป็นอย่างที่10หรือ20นะครับอย่างเช่นนะครับคุณแม่ผมอย่างเงี้ยนะครับอายุ40กว่าแล้วเพิ่งจะได้ทำงานที่ตัวเองนะครับรักและชอบจริงๆก็คือการเป็นบก.นิตยสาร Secret นะครับ
แต่ตอนนี้เกษียณแล้วนะครับ
ลองมาเป็นโอ้โหเป็นนะครับ5 6 7งานแล้วนะครับคุณสกอตต์นีสันเป็นโปรดิวเซอร์ของ 20th Century Fox นะครับอายุ40แล้วนะครับรวยมหาศาลแต่ไม่มีความสุขสุดท้ายไปทำมูลนิธิจิตอาสาอยู่ที่กัมพูชาแล้วก็มีความสุขมากชีวิตดีมาก J.K. Rowling ครับกว่าจะเขียนหนังสือ Harry Potter เสร็จอายุ32แจ็คหม่านักธุรกิจที่รวยที่สุดของประเทศจีนและเอเชียอายุ31นะครับแล้วก็33นะครับกว่าที่ธุรกิจตัวเองเนี่ยจะประสบความสำเร็จแล้วก็สุดท้ายครับมีคนคนหนึ่งชื่อฟอร์จาซิงนะครับเป็นนะครับชาวซิกของอังกฤษเขาคนนี้เนี่ยนะครับกว่าจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นนักวิ่งมาราธอนหรือวิ่งมาราธอนเก่งเนี่ยอายุ89ครับ89ครับเพิ่งจะเริ่มวิ่งมาราธอนอย่างจริงจังงั้นเป็นกำลังใจให้คุณเจนว่าอย่ากลัวนะครับจงกล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆแล้วก็ ทำในตอนที่ตัวเองเนี่ยยังมีความมั่นคงและยังมีพลังอยู่แล้วเราจะรู้ว่าตัวเองชอบอะไรเร็วแล้วเราจะได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการเร็วได้ภาพสวรรค์นั้นเร็วอย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ